เอาเลยครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ ผมต้องบอกเลยว่า Surprise Attack นะครับของทางเซิร์ฟ Global นั่นเองนะครับ โอ้โห คือแบบโผล่มานี่แบบ เฮ้ย จริงดิผมไม่คิดว่าจะมาเร็วขนาดนี้แล้วก็มานะครับ มาช้า เอ้ยไม่ใช่เลยมาช้าแต่มานะแล้วกันนะครับสำหรับโกคู Full Power ร่าง4นะครับเป็นตัวละครที่ผมคิดว่าทุกคนอ่ะ คงมีดาวลุ้งกันไปหลายคนแล้วนะครับสำหรับผู้เล่นเก่านะครับแต่สำหรับผู้เล่นหน้าใหม่นี่อาจจะไม่ค่อยเจอมันนะเพราะว่ามันไม่ค่อยกลับมาเป็นหลังตู้ให้เปิดสักเท่าไหร่นะครับแต่ต้องบอกเลยว่า EZA รอบนี้ จะโหดเหี้ยมขนาดไหนนะครับวันนี้เราก็จะมาพรีวิว skill กันนะครับว่ามันโหดขนาดไหนต้องบอกเลยว่าเป็น Exclusive เฉพาะฝั่งผู้เล่น Global ด้วยครับที่อยู่ดีโผล่มา Surprise Attack อย่างที่ผมบอกเลยว่า EZA ก่อนเซิร์ฟ Japan เป็นไปได้ยังไงนี่ รู้สึกว่าตัวนี้เซิร์ฟ Global ผมจะไม่มีตัวด้วยนะครับเดี๋ยวดูก่อนว่ากูมีหรือเปล่าวะแม่งเอ้ยโดนลืมนะครับเป็นตัวที่ถูกลืมมาเดี๋ยวนี้เรามาพรีวิว skill ของเขาดีกว่าหลังจากที่ EZA มาแล้วเราจะโหดเหี้ยม ขนาดไหนนะครับสำหรับ Goku Full Power ตัวนี้โอเคนะครับผมมาดูที่ Leader Skill ก่อนเลยนะครับแน่นอนว่าจะนำ Full Power HP Attack and Defense บวกเลยครับ 170% เดี๋ยวนะมันก็เท่าเดิมป่าวะจะตื่นเต้นทำไมโหไม่เท่าเดิมนะเพิ่มมาถึง 20% นะเพิ่มมาค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะครับโอ้โหโคตรโหดนะครับแล้วก็จะนำตัวดีสีเขียวคีบวก3 HP Attack and Defense บวก 120% ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับผมจะได้มีตัวละครอีกตัวหนึ่งนะครับที่สามารถไปนำใน Ultimate Clash Battle ได้นะโกคูตัวนี้จะต้องอยู่ในทีมสีเขียวอย่างแน่นอนนะครับผมโอเคมาดูท่าไม้ตายนะครับจะทำการ boost พลังโจมตีหรือพลังป้องกัน 30% นะครับรวมถึงนะครับจะทำการลดเกราะของบอสนะครับโอ้โห 80% นะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับถ้าเกิดผมจำผิดขออภัยด้วยแต่รู้สึกว่าไม่ 80 ก็ 50 แบบแต่ลดเยอะมากๆเลยนะครับดีมากๆเลยนะครับความสามารถนี้ผมชอบมากเลยความสามารถที่ลดพลังป้องกันของบอสลงมันจะได้จบเกมไวๆไงโอเคมาดู Passive Skill ซึ่งผมบอกเลยว่า เป็นการพัฒนาที่ดีโคตรๆได้แต่ก่อนเนี่ยแม่งบวกแต่พลังโจมตีพลังป้องกันแม่งกลัวจัดๆเลยนะครับตอนนี้บวกมาเพียวๆเลยนะครับ Attack and Defense บวกไปเลยนะครับ 159% ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่ามันจะทำออกมาทำไม 159% ไม่ทำเป็น 160% ไปเลยนะผมก็งงกับคุณโตคังเหมือนกันนะครับผมไม่เป็นไรแต่บวกมาขนาดนี้ผมบอกเลยว่าโคตรเก่งโคตรอันตรายแล้วนะโคตรโหดเลยคำนี้เลยนะครับผมและยังไม่ความสามารถของเขายังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะครับผมจะทำการ เรียกว่าอะไร boost พลังโจมตีและพลังป้องกันอีก 100% นะครับตามจำนวนเลือดที่เหลือนะครับยิ่งตัวละครตัวนี้เลือด เหลือมากเท่าไหร่นะครับ การ boost พลังโจมตีของเขาก็ยิ่งสูงขึ้นไปเรื่อยเท่ากับว่าตัวละครตัวนี้เปิดเกมมานะครับค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งมากๆเลย damage ทะลุทะลวงแน่เลยเพราะว่ายิ่งเลือดเยอะยิ่งเก่งพลังยิ่งบวกเยอะนั่นเองนะครับค่อนข้างโหดมากๆเลยนะก็คอนเซปต์ก็ดีนะผมชอบเลยคือมันตรงคอนเซปต์ไปเลยเพราะโกคู ไอ้ร่าง Full Power เนี่ยรู้สึกว่ามันใช้แล้วมันก็แบบพลังมันก็จะลดลงเรื่อยๆป่ะมันก็ตามนั้นเลยนะครับ โอเค และยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะครับคิบวก3นะครับแล้วจะบวกพลังโจมตีและพลังป้องกันอีก 59% นะครับเมื่อ การโจมตีในครั้งนะครับในการโจมตีในรอบนั้นนะครับเป็น super class หมดโคตรง่ายเลยผมใช้คำว่าโคตรง่ายเลยนะที่บอกว่าง่ายเพราะอะไรเพราะว่าโกคูในส่วนมากเราก็ หลักๆทีมที่เราจะเอาเขาไปแน่นอนว่าจะเป็น GT Hero นะครับรวมถึง Full Power อาจจะมีตัวร้ายปะปนไปมากแต่ผมบอกเลยว่างานที่เขาจะได้ออกเนี่ยน่าจะเป็นทางด้านของ GT Hero ซะเยอะนะครับผม Full Power อาจจะมีไหมก็อาจจะมีแหละอาจจะรวมตัวร้ายมาด้วยแต่บอกเลยว่า stack ที่บวกอีก 59% เนี่ยใช้งานง่ายขอแค่เพื่อนของคุณนะครับเป็นตัวละครตัวดีนะคุณก็จะได้รับพลังโจมตีและพลังป้องกันบวกไปเลยอีก 59% โอ้โหแม่เจ้าโอ้โห นี่บวกไปเป็น200 stack นี่บวกเกิน200ไปแล้วนะโหดจังวะโคตรโหดเลยนะครับแล้วก็มีโอกาส 30% ตรงนี้น่าจะเหมือนเดิมนะครับผมในการที่จะหลบการโจมตีถ้าไม่ตายแล้วก็จะการเคาน์เตอร์กลับไปนั่นเองนะครับน่าจะเหมือนเดิมนะครับผมใช่ว่าโอเคใช่นะครับผมและรวมถึงความสามารถสุดขี้โกงครับเมื่อเขาเรียกว่าอะไรตัวละครตัวนี้ครับจะมองเห็นท่าไม้ตายของคู่ต่อสู้นะครับเมื่อในการโจมตีนั้นนะครับผมมี category Full Power อยู่ในทีมแล้วก็เลือดของตัวเองนะครับจะต้องลดลงต่ำกว่า 59% ด้วยแจ่มโคตรๆเลยนะครับผมว่าเป็นอะไรที่ดีแบบดีโคตรๆเลยนะครับสรุปโดยรวมเลยว่า EZA มานี่ โหดเหี้ยมนะครับแล้วก็จะถูกใจ เขาเรียกว่าอะไรถูกใจเพื่อนๆนะครับที่เป็นสาย GT ผมบอกเลยว่าตัวนี้จะกลับเข้ามาอยู่ในทีม GT Hero แบบ 100% เลยนะครับในสล็อตของมันนะมันมาแน่นะครับไม่รู้ว่ามันจะมาอยู่ตรงไหนแต่ผมบอกเลยว่ามาแน่ๆตัวนี้โหดมากๆนะครับผมว่ายิงทีนี่ 4-5 ล้านได้ไหมเผื่ออาจจะเกินด้วยนะใช้คำว่าอาจจะเกินด้วยนะ แล้วก็ลิงก์แน่นอนครับว่า link skill นี่จะลิงก์ดีกับพวกโกคูรวมถึง7ปีก็น่าจะได้ลิงก์ดีด้วยนะครับบอกเลยว่าตัวเนี้ยเอาไปยืนคู่กับ LR นะครับไม่ว่าจะเป็น7ปี4ปีนี้ผมบอกเลยว่าโอ้โหไม่อยากจะคิดนะครับทีม GT มันจะโหดไปไหนนี่บอกตรงนะทีม GT นี่น่าอิจฉานะครับคือ buff รัวๆเลยนะครับเดี๋ยว เวอร์ไวนี่น่าจะเป็นเบจิโต้บูไหม โกจิต้าบูได้ไหมอุ้ยฮีโร่ buff หน่อยเหรอวะรู้สึกว่าช่วงนี้ GT ฮีโร่มัน buff โหดมากๆเลยนะ บอกเลยว่าโกคูโหดนะครับผมแล้วก็ต้องบอกว่าด่าน EZA เนี่ยรู้สึกผมไปแอบดูมาแล้วนะค่อนข้างจะ ใช้คำว่าตรึงมือได้ไหมผมใช้คำว่าตรึงมือสำหรับผู้เล่นหน้าใหม่แล้วกันนะครับรู้สึกว่าด่าน Extreme นะครับของเขาเองนะครับจะเป็นด่านที่ใช้ตัวละครค่อนข้างที่จะยากมากๆเลยนะครับก็คือทางด้านของ GT Boss นั่นเองนะครับเป็น cat ที่ผู้เล่นหน้าใหม่อ่ะ ตัวจะหายากผมบอกเลยนะว่าตัวละครคุณจะหายากมากๆเลยแล้วผมไม่มั่นใจด้วยว่า ตัวละครสีม่วงนะครับจะเอามาใช้กับด่านนี้ได้หรือเปล่าก็ต้องลองดูนะครับบอกเลยนะว่า แอบตึงนะครับโดยเฉพาะผู้เล่นหน้าใหม่นะตัวละครคุณจะค่อนข้างที่จะน้อยและจะเสียเปรียบมากๆเลยก็ลองดูแล้วกันเดี๋ยวผมอาจจะทำคลิปแนะนำทีมนะเดี๋ยวขอไปดูใน ID ก่อนว่าใน ID ผมนี่ มันมีตัวอะไรบ้างนะครับต้องบอกเลยว่า GT Hero นี่โอ้โหเหนื่อยGT Boss โคตรเหนื่อยนะครับก็ถ้าไม่มีจริงก็พยายามจัดตัวร้ายหรือตัวดีก็ดูนะว่าสีไหนมันตีเข้าพยายามจัดเป็นสีม่วงไปแล้วกันอย่างน้อยมันก็ชนะสีอย่างน้อยก็ได้แบบแทงได้นะครับผมโดยรวมนะครับตัวนี้ โหดมากๆสำหรับผมนะโกคู Full Power G Full Power แหละร่าง 4 EZA บอกเลยว่าโหดเยี่ยมทรงพลังแล้วก็แข็งแกร่งมากๆเลยนะครับถามว่าอัพอะไรนำผมรู้สึกผมดาวลุงไหมผมอัพ <laughs> รู้สึกผมอัพหลบไปมั้งใช่ครับตัวนี้ผมไม่ผิดนะผมอัพหลบไปคือตอนนั้นมันได้มาลุงไงแล้วแบบ มันไม่รู้มันจะมี EZA ไงก็กดหลบไปครับหลบไป5รู้สึกหลบ5แล้วขี้นำเบอร์ <laughs> โคตรหรือแม่งเอ้ยนะครับก็ถ้าเจอถามว่าตรงนี้แนะนำอัพอะไรผมก็ คิครับเนาะคินำเบิ้ลตามนะครับผมหรือว่าบางคนอาจจะชอบเบิ้ลก็ได้ก็เบิ้ลนำแล้วคิตามได้หมดนะครับตัวนี้ผมมองว่าได้หมดเลยนะแต่ถ้าอยากเอา damage แรงๆก็คินำไปกันนะครับให้แบบยิงคิทีก็น่าจะตายเลยว่าเนี่ยโคตรแรงนะครับผมเนาะไปได้2สายเลยแล้วแต่ว่าคุณถนัดเล่นแบบไหนนะครับผมแต่อย่าทำเหมือนผมแล้วกันผมอัพหลบไปแล้วนะครับตัวนี้ <laughs> โอเคนะครับผมนี่การพรีวิว skill ของ Goku 4 Full Power EZA นะครับเป็นการ Exclusive เลยนะบอกว่าโคตรเซอร์ไพรส์เลยนะครับสำหรับแล้วก็ยินดีแบบ ยินดีกับผู้เล่นเซิร์ฟ global ด้วยนะครับโอ้โหเสียดายผมฟาร์มลิงก์ skill เต็มหมดแล้วในเซิร์ฟ Japan นะโอ้ยไม่เข้า Japan เต็มเลยนะครับผมก็โอเคมาแล้วก็เพชรฟรี30 เม็ดก็อย่าลืมไปทำกันด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ขอให้เล่นเกมนี้อย่างมีความสุขแล้วกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม